สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง พบกับดิฉันเข็ม TheBlack ค่ะ กับช่อง TheBlack Channel ค่ะ เพื่อนๆเชื่อเรื่องเจ้ากรรมนายเวรไหมคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของพระรูปหนึ่งค่ะ ท่านได้เล่าเรื่องของท่านตอนสมัยเมื่อหกสิบกว่าปีที่แล้ว ให้พวกเราได้ฟังค่ะ ตอนสมัยตอนที่ท่านยังเด็ก ครอบครัวของท่านเป็นลูกชาวนา ท่านบอกว่าความสนุกตอนเด็กๆ คือการได้จับกบมาเป็นอาหาร แต่ด้วยความพิเรนของท่าน ท่านจำได้ว่า ท่านได้หักขากบข้างซ้าย แล้วปล่อยให้มันเดินกระเพกกระเพกค่ะ แต่ด้วยความที่ยังเด็กก็สนุกกับการทรมานกบตัวนั้น และท่านได้ฉีกขากบเล่น เมื่อท่านโตเป็นวัยรุ่น ท่านได้ทำงานก่อสร้าง ด้วยความโชคร้ายของท่านในวันนั้น มีเหล็กแหลมพุ่งลงเสียบขาข้างซ้ายของท่าน หลังจากนั้น ท่านก็เดินกระเพกกระเพก มีรอยแผลเป็นยาว ทำให้ท่านไม่สามารถทำงานที่นี่ได้อีก ท่านเลยต้องอยู่บ้าน ช่วยแม่ขายขนม ด้วยเวรกรรมที่ท่านทำไว้นั้น เจ้ากรรมนายเวรก็ไม่อภัยท่าน ในวันที่แม่ทำขนม แล้วมีไฟติดผ้าที่อยู่ข้างๆกับเตาถ่านค่ะ ด้วยบ้านของท่านเป็นบ้านไม้หลังคามุงจาก ทำให้ไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว ท่าน ท่านเลยแค่ช่วยแม่หนีตายออกมา จังหวะที่ขาข้างซ้ายจะก้าวออกมา จากหลังคาที่เป็นจาก ก็ลงมาเสียบขาข้างซ้ายอีกครั้ง ทำให้ท่านต้องใช้ไม้เท้าตลอดชีวิต ทำให้ที่บ้านและครอบครัวลำบาก ท่านเลยตัดสินใจบวช เพื่อคิดว่าจะลดภาระของครอบครัว ท่านได้บวชอยู่หลายพรรษาค่ะ อยู่วัดทำให้จิตใจสงบมากขึ้น ในวันนั้นท่านนั่งสมาธิ และคิดทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา ได้รู้ว่าสิ่งที่ท่านทำร้ายกบตัวนั้น ท่านต้องชดใช้ด้วยขาข้างซ้ายของท่านเช่นกัน ท่านบอกว่าทุกชีวิตล้วนรักชีวิตด้วยกันทั้งสิ้น ท่านเลยตัดสินใจบวชตลอดชีวิตอยู่ในวัดป่าแห่งนี้ตลอดมาค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ฟังเรื่องนี้ ใครที่ว่าคิดจะทรมานสัตว์เพื่อความสนุก แล้วก็ระวังเจ้ากรรมนายเวรมาทวงคืน คุณอาจจะต้องชดใช้หลายเท่าก็ได้นะคะ ฟังเรื่องนี้แล้วอาจจะไม่มีผีมาโบ๊ะบะ หวังว่าจะได้แง่คิดดีๆ แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ติดตามเรื่องหลอนๆในครั้งต่อไปกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ